ตาตายอ่ำ
ไอ้ยะ อันเล่
โอ้ยยะ ร้อยปากขึ้นโนรา
ไอ้ยา
เปียเปียเป้า โนราใกล้แขวดขึ้นมากัน มาชมความ รายรำนะครับของมโนราใกล้ดวน
ไอ้ยะ
ก็เลยไหมนะ ไม่ต้องรับหมายกล้วยโดราใกล้หน้าตานี่ไหม
โอ้ นี่เป็นมโนราใกล้ดวนนะครับ กาโนราคนไม่ก็เรากันนี้โนรานี้ขึ้นมันทันทีนะก็มิ้นทันทีนะ
อีใกล้หน้าตาอิดปุ้มมีปิดเม็ดเลย
นายกรินโนรานี้นะพี่น้องมาเลยก็มิ้นนี่จีนจองแล้วละตุงรุ่งตัวชาวรำเส้นกับโครับจือ
ก่อนอื่นนะครับโดราไข่ดวนวัดดีแม่แม่เจ้า
ครับ
ก็ใหญ่ได้ตรงนี้
ใส่ห้อง
นะ
เจ้าใส่ห้อง
เจ้าใจองนะครับ ผมมาจากคนที่นี่เพิ่งมาจาก แอฟริกานะแม่นะ
โอ้
หมาดำโดรา
โอ้มาแต่
แม่แม่แล้วคงเข้าใจเลยแม่นะ
อ๋อนี่
ที่มาหนังกันอยู่แล้วก็แม่นะสินค้าก็มีมากมายเฮ็ดแล้ว
ครับ
สไลเดอร์ก็มีให้แม่ได้ไปต้านนะแม่นะ
ต้านไหนเลยเลยเด้อ
ไก่ย่างก็แม่ได้ไปเก้กันได้นะแม่นะ
มาเทียบไปแล้ว นะ
มาแล้วก็ขึ้นล่างเผือนเลยแม่โดราดัง
โอ้วะ ตำบดวาบด
คนแรกก็โดราใกล้เควดเป็นผีชาย
อ่านปีใจเลย
ครับผม
นี่โดราใกล้เดียวนะแม่นะ
ครับ
ตึกอันนี้โดราใกล้ดวนแม่
ใกล้ปีนี่ไหม
ว่ากลอนครดไอ้แม่ควัง
นะมายืนอยู่ซ้ำก้อย มายืนซ้ำก้อยนะ
โดรานี่มาว่ากลอนสดจัดเจนเลยแม่
กลอนสดก็ดูราวของเรานี่ทุนมากนะครับกลอนถ้าว่าตรงว่ากลอนสดมันจะร่อยว่า นะกลอนตาเต็งมันไม่ร่อยนะครับ เอากลอนสดๆก็มาว่าพี่น้องแลกกันเลยนะ
ครับผม
ว่ากลอนสดๆในแต่ในกวางนึกจากว่าคิดว่าเลย
ครับโอ้
ฮะ
รถจากไรจริงคงมัน โอ้ เลย
ไอ้ร้อยนะ
ฮะ กลอนรถ
แล้วได้กลอนสดร้อยเป็นปลื้อ
โอ้ยเอ็ดแต่เดี๋ยวมันรถไม่เอ็น
ตั้งอยากกลอนสดแม่นะ
โอ้
ว่ากลอนซี่นะแม่นะกลอนสด
เอาเรายืนรับกันกวางดูดาริดไม่น่าเดียวเลยคอนเสิร์ตลาวไหม
โนราว่าสมัยใหม่มิดได้ไหมนะ อย่าว่าบ้านนอกบ้าน
อันแรก รำกับอันแรก แต่ว่า
ไม่ยืนแค่ร้อยไม่รำไม่ได้เถอะ
ยกกลอนโนราเข้ามาว่าเบ็ดเตล็ด
โนราเข้ามาว่าเบ็ดเตล็ด
ยกกลอนโนราเข้ามาว่าเบ็ดเตล็ด
แม่นะเข้ามาว่าเบ็ดเตล็ด
รวมแล้วสิ้นเสร็จมันมีจีปาถะ
ละแม่ ละมี
จีปาถะ
ไปรำชายเลแบบเร็กเก้สกาและแม่นะ โนราสมัยใหม่แม่ ผมเป็นโนราในยุคอินเทอร์เน็ต
ละแม่นะยุคอินเทอร์เน็ต
อีมงอีเมล ตั้งเว็บไซต์เว็บเซ็ต
เว็บเซ็ต แม่นะ ตั้งเว็บไซต์เว็บเซ็ต
โนราแกเด็ดแจ็คในยุคออนไลน์
แกเด็ดในยุคออนไลน์
ใครชอบก็ลอให้รถเสียงรอสาย
รถเสียงรอสาย
เปิดแลไอ้ควายเขาคลิกได้ทันที
เล่นไอ้ควายกัน
คลิกได้ทันที
สาวๆ รอช้าแลโนราเกาหลีแม่นะ ว่าสาวๆ รอตาแลโนราเกาหลี
รอตาแลโนราเกาหลี
สาวเมืองไทรอง คนที่ไม่มีกิ๊กนะแม่นะ
ละแม่นะ คนที่ไม่มีกิ๊ก
สาวบ้านไทรอง คนที่ไม่มีกิ๊ก
แม่นะ คน
ที่ไม่มีกิ๊ก
เธอ